ครับ สวัสดีครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ ก็วันนี้เป็นวันที่แปดนะ อาทิตย์นะที่แปด กันยายนนะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาสักประมาณ หกโมงยี่สิบนาทีนะครับ หกโมงเช้านะฮะ พอดี อ่า วันนี้นะฮะจะมีธุระนะครับ ไปจังหวัด ชัยนาทนะครับ ไปรับเณรนะฮะ ก็เนื่องด้วย อ่า มีญาติของ เจ๊กุ๊กนะครับ ก็คือพ่อตานี่ฮะเสียเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ อาทิตย์นี้ก็จะไปลอยอังคารกัน นะ ก็เดี๋ยวไปรับน้องชายนะฮะ บวช เณรอยู่นะครับ ที่จังหวัดชัยนาทนะ แล้วก็ มุ่งหน้า ไปที่สัตหีบเลยนะครับ ฐานทัพเรือนะฮะ เพื่อไปลอยอังคารนะครับ ก็ ประมาณสักบ่ายๆนะฮะ ก็จะลอยอังคารนะครับ แล้วก็กลับมาเลี้ยงวันเกิดนะ ของไทเกอร์นะฮะ ถือโอกาสนะครับ เลี้ยงวันเกิดนะฮะ ลูกชายนะฮะ ที่ แถวพัทยาใต้นะฮะ ร้านปูเป็นนะครับ ก็ ไทเกอร์เกิดวันที่ สิบเอ็ด นะฮะ นะ สิบเอ็ด กันยายนนะฮะ เพราะนั้นก็ถือโอกาสไปเลี้ยงด้วยเลย ขากลับ นะจะได้ไม่ต้องไปหลายเที่ยวนะครับ เปลืองค่าใช้จ่ายนะฮะ ก็ ไม่มั่นใจนะ พรุ่งนี้จะได้เปิดหรือเปล่า อาจจะหยุดวันหนึ่งนะครับ วันอาทิตย์ ก็วันนี้มีเกร็ดเคล็ดลับน่ารู้นะฮะ สำหรับจากอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ นะ ซ่อมเบนซ์ซ่อม บี เอ็ม ครับ ก็ อยากให้ท่านผู้ใช้รถเบนซ์ บี เอ็ม ได้ทราบนะ ท่านไหนที่ใช้รถเก่าๆ หรือกลางเก่ากลางใหม่ นะครับ ก็ควรดูคลิปนี้นะฮะ เป็นประโยชน์นะครับ นะ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ส่วนรณรงค์เหมือนเดิม นะ ผู้ที่ขับรถแข่งกันบนท้องถนนนะครับ ไม่ว่าเก๋งหรือปิกอัพนะฮะ ก็ อยากให้ เลิกพฤติกรรมซะนะฮะ แล้วไปแข่งในสนามแทนนะครับ เป็นอันตรายต่อผู้ใช้รถคนอื่นนะครับ แล้วถ้าเกิดเหตุ ขึ้นมานะฮะ นะ ก็ ผู้คนนะฮะ หรือประชาชนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวนะ จะได้รับความเสียหายนะครับ ในด้านทรัพย์สิน และอาจจะเสียชีวิตนะครับ เกิดการสูญเสียนะครับ เพราะนั้นท่านไหนที่ชอบแข่งรถบนทางหลวง นะ หรือถนนแคบๆ หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือบนทางด่วน ที่ผมเห็นคลิปอยู่รายวันเลยนะ แล้ว เป็นที่ประจำเลยนะ ที่ประลองความเร็วกัน หรือ อ ลองไมค์ลองเทส ลองอะไรก็แล้วแต่ออกคลิปด้วยนะ แต่ตำรวจก็ไม่ได้ดูแลอะไร นะ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะ ผู้มีอำนาจนะครับ นะ ไม่รู้ว่าเขาจะมาดูแลชีวิตประชาชนตอนไหน นะ เพราะว่าทุกวันนี้มันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ การเทสรถลองรถนะ ไปแต่งเสร็จ ตามสำนักต่างๆนะ แล้วก็ เกิดความเสี่ยงบนท้องถนนในรายวัน นะ เกิดความสูญเสียทุกวัน เกี่ยวกับเรื่องรถแต่ง นะ ที่ไป ชนคนอื่นแล้วได้รับความเสียหาย แล้วก็บาดเจ็บล้มตายกันไปทุกวัน นะ เพราะฉะนั้น กฎหมาย น่าจะไม่ค่อย อ่ามีประโยชน์ในประเทศนี้ในในเรื่องการ ใช้รถ นะครับเพราะนั้นเขามุ่งไปด้านอื่นมากกว่า นะก็ วันหนึ่งก็อยากจะเห็นกฎหมายเข้มแข็งกว่านี้ นะครับบ้านเมืองเราจะได้อยู่กันอย่าง ไม่ต้อง อยู่ในภาวะเสี่ยงผู้ที่ใช้รถบนท้องถนนก็พลอยเสี่ยงไปด้วยในทุกที่ทุกจังหวัด เพราะว่ารถแต่งมีในทุกจังหวัดเลย สำนักแต่งก็มีในทุกจังหวัดเหมือนกัน เพราะนั้นมันมัน ผุดขึ้นมาเยอะแยะมากมาย นะ ก็ ฝากนิดนึงนะ อยากให้กฎหมายเข้มแข็งกว่านี้นะครับประชาชนจะได้มีความสุขกินดีอยู่ดี นะครับตามที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ ตั้งใจนะครับในทุกราชการเลยตั้งแต่รัชกาลที่เก้ามาจนถึงรัชกาลที่สิบ เพราะนั้น ไม่ได้ปราบแต่เพียงยาบ้าอย่างเดียวนะครับ ที่มันสร้างปัญหาให้แก่ครอบครัวแล้วก็บุคคลภายนอก นะ กินเล่นยาบ้าคลั่งไปทำร้ายคนนั้นฆ่าคนนั้นก็ มีการสูญเสียเหมือนกัน นะ ทำให้ชีวิตครอบครัวเนี่ยพังก็ยาบ้า ส่วนรถเนี่ย มันก็ใกล้เคียงยาบ้านะ มันไม่ตายด้วยนะคนอยู่ นะมันทรมาน นะเพราะว่าลูกไปก่อเรื่อง ขับรถไปชนคนตาย ขับรถไปประสานงาเขาต้องชดใช้หนี้เขาแล้วก็ต้องไปขึ้นลงขึ้นศาล นะพ่อแม่หาเงินมาแทบตายเงินบางบางเคสเงินก็ไม่มีแต่ลูกแม่ง ขวนขวายเอาเงินไปแต่ง พอเกิดเหตุขึ้นมาทำยังไงพ่อแม่ ยิ่งกว่าตายทั้งเป็นอีกนะ เพราะว่าในชีวิตที่เหลืออยู่จะต้องนำเงินไปชดใช้หนี้ ที่ตัวเองไม่ได้ก่อขึ้น นะเกิดจากการก่อหนี้ของลูก นะอันเนี้ย มันยิ่งกว่านะ นะไอ้ตายไปเลยมันไม่เท่าไหร่หรอกมันไม่ตายอะสิมันต้องมานั่งใช้หนี้เขาสิ ใช่ไหมเพราะนั้น นะ ก็อยากให้มีมาตรการนะครับ นะ จัดการให้ พวก แข่งรถหรือพวกสำนักอะไรก็แล้วแต่ที่ เก่งๆเป็นเซียนระดับขั้นเทพอะที่ที่ตั้งอุปโลกตัวเองขึ้นมาเยอะแยะไปหมด นะมาจากการ ได้เงินมาจากการที่ ผู้คนนะไว้เนื้อเชื่อใจนำรถไปแต่ง นะแล้วก็ท่านก็เอาเงินไปกิน ง่ายๆอย่างมีความสุข นะท่านคง กินข้าวอร่อยเนาะ นะ ถ้าเกิดว่ามองในมุมที่ว่า เราไม่ได้ทำ ผิดกฎหมาย แค่แต่งรถให้แรง มันจะไปผิดกฎหมายได้ไง <laughs> นะเหมือนยืมมือยืมมือ ให้ ไอ้คนเนี้ย นะไปก่อเรื่องขึ้น นะพอเรื่องมันเกิดก็เกิดกับมัน ไม่เกี่ยวกับคนแต่ง นะ มันมันมีลูกออกพูดง่ายนะเพราะนั้น ถ้าเกิดว่ามันไม่มี ปรมาจารย์มานั่งแต่งรถเนี่ย รถมันก็ต้องอยู่ใน standard หาเช้ากินค่ำไปใช่ไหม นะหรือรถแรงก็กันไปไว้ในสนามดีกว่านะผมยังคำนึงถึงข้อนี้อยู่ ค่อนข้างสงสารนะคนที่ถูกไอ้พวกรถแต่งมันชนเนี่ย นะบางทีเขาไม่ได้รับรู้เรื่องอะไรเลยบางคนบอกเป็นข้อกรรมผมว่าไม่ใช่ข้อกรรมหรอก <laughs> คิดไปเอง นะเออรัฐบาลไม่จัดการมากกว่า นะผู้ที่มีอำนาจไม่ได้ใช้กฎหมายบังคับใช้กฎหมายอย่าง เข้มแข็ง นะ มากกว่าเพราะมันมีวิธีป้องกัน นะในเมื่อ กฎหมายมันป้องกันไม่ได้คนก็ต้องคิดว่าเออตายไปเพราะ อ่ามันทำบุญร่วมกันมามั้งหรือมันเป็นเคราะห์เป็นกรรมนะต้องมาเจอกันนะก็ตาย นะ ก็คิดแค่นั้นไอ้คนทำก็ลอยนวลไป ก็ เสร็จจากเคสนี้ก็ แข่งต่อชนแม่งอีกนะซ้ำๆไปซ้ำมาอยู่เนี่ยนะเพราะนั้นโอเคนะครับวันนี้ผมฝากไปด้วยนะอย่าว่าผมบ่นเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะต้องไปเดินทางไปหลายจังหวัดเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่า ไปถึงที่นั่นแล้วสักสิบนาที เป็นคลิปสิบนาทีสิบนาทีแล้วกัน นะท่านจะได้พลอยดูไปด้วยนะฮะ ก็ฝากไว้นิดนึงคลิปเดินทางนะวันนี้มี ประเด็นหลักนะครับมาให้ท่านประมาณสักห้านาทีได้เดี๋ยวเจ๊กุ๊กจะออกมาแล้วนะฮะ ก็อาการรถสะดุด ที่ท่านหาไม่เจอนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับไม่ว่าจะท่านจะขับเบนซ์ขับบีเอ็มรถเก่าหรือกลางเก่ากลางใหม่ นะครับ บางท่านไปเปลี่ยนหัวเทียนมาแล้ว นะไม่หาย บางท่านไปเปลี่ยนคอยมาแล้วไม่หาย หมดเงินไปเป็นหมื่น นะอย่างรถ ยุโรปเนี่ยหัวเทียนชุดหนึ่งสี่หัวก็ สามพัน กว่าบาท เกือบ สี่พัน นะบางทีมากกว่านั้น นะชุดหนึ่งไม่จบ ไปเปลี่ยนคอยสี่ตัวนะ ตัวละตก สามสี่พัน นะของ โอ เอ็ม อะไรก็แล้วแต่นะถ้าตัวละ สามพัน สี่ตัวก็สิบ สิบสองก็ หมื่นสอง หัวเทียนอีก สี่พัน หมื่นหกพัน ไปแล้วโดนไป หนึ่งหมื่นหกพัน บาทแล้ว ค่าแรงอาจจะตะหักนะอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังก็ไม่หายสำหรับท่านที่คิดเอง นะแล้วพยายามไปบีบอู่ให้อู่เขาทำ ไม่ว่าจะเป็นอู่ญี่ปุ่นอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านรู้จักบอกช่วยเปลี่ยนหัวเทียนให้หน่อยช่วยเปลี่ยนคอยให้หน่อย ในกรณีคิดเอง นะครับส่วนไปหาอู่ยุโรปเขาซื้อของมาให้เขาเขาไม่รับอยู่แล้ว โดยมากนะโดยมากจะไม่รับอู่ไหนที่รับก็เป็นอู่ที่แบบกระหลงโป้งอ่ะ นะมัน มันเอาหมดอ่ะพูดง่ายๆซื้อมาก็เอาใส่ไป เดี๋ยวจะเสียลูกค้าเดี๋ยววันหลังเผื่อเขาจะมาทำเคสอื่น นะก็ใส่ไป ไม่หายก็แล้วแต่เขาเขาสั่งเราคิดแรงไปคิดไปสองเท่าเลย ถอดเปลี่ยนหัวเทียนจะคิดสักห้าร้อยก็คิดสักพันหนึ่ง ยังมีอู่แบบนี้อยู่ นะส่วนมาหาผมไม่มีนะ ซื้อของมาไม่ได้ไม่ทำเลย นะให้ไขน็อตตัวเดียวก็ไม่ทำ นะครับไปทำเองที่บ้านอย่างเมื่อวานมานะ จี ที ฝาท้ายเปิดไม่ได้นะ ก็ ลูกชายนัดมาจอดรถ ขับมาเย็นเลย <laughs> รู้ว่าอู่จะปิดไง ก็จะได้ทำเดี๋ยวนั้นเลยนะจะได้ยืนดูเห็นว่าทำยังไงอะไรยังไง ปฏิเสธ ก็บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไปงานนะแล้ววันจันทร์ก็ไม่รู้จะหยุดหรือเปล่านัดวันอังคารถามไปทหารใช่ไหมเป็นทหารให้กลับไปก่อน ไม่ทำ นะ ก็ลงรถมาแล้วเก๋ามาเลยอะ <laughs> ใครจะทำนะเป็น ข้าราชการนี่ต้องรู้นะ นะ ต้องรู้จักพูดนะเมื่อเราถูกอบรมบ่มนิสัยมาแล้วเราอยู่ในหน่วยราชการ นะเราเป็นผู้ที่ หลวงเนี่ย ลูกจ้างหลวงพูดง่าย แล้วเราก็ต้องมีศักดิ์ศรี บางคนมียศมีตำแหน่งนะ แต่ ลงมาเนี่ย พูดจาแบบเถื่อนๆเหมือนกุ้ยอ่ะ นะพูดจาแบบ มะนาวไม่มีน้ำอ่ะ นะพูดเหมือนแบบ เฮ้ย จะทำเลยหรือกึ่งจะทำเนี้ย นะผมไม่เอานะ <laughs> ให้คุณเป็น พลเอกผมก็ไม่ทำ นะอย่าว่าแต่ ยศแค่น้อยๆเลยให้พลเอกมาผมก็ไม่ทำ นะไม่ใช่ว่าเก่งนะ ก็คือต้องการ คนที่รู้ภาษา นะครับอย่าอย่าหยิ่งในศักดิ์ศรีตัวเองมากนัก นะอย่าคิดว่าตัวเองมีเกียรติสูงสุดอยู่คนเดียว นะเพราะนั้นการที่เจรจาหรือการพูดคุยกับคนที่ไม่รู้จัก เราต้องรู้จัก ประเพณีไทย ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ยกมือไหว้ผม นะแต่คุณก็ต้องใช้คำพูดที่มัน ค่อนข้าง มีมารยาทด้วย แล้วก็รับฟังได้อ่าลงมาจากรถอ๋อสวัสดีครับช่างครับ ก็พอดีผมโทรมานัดไว้แล้วครับว่าจะนำรถมาให้ตรวจสอบ นะว่าฝาปิดท้ายเปิดไม่ได้เอออย่างนี้น่าฟัง นะน่าฟัง <laughs> นะ คำพูดท่านไม่ได้นอบน้อมผม ไม่ได้เป็นเบ้ผม แต่ผมฟังแล้วรู้สึกเออ เหมือนคุณ รู้จักภาษาแล้วก็ให้เกียรติกัน เราก็บอกอ๋อเป็นอะไรครับนัดไว้แล้วเหรอครับยังไงนะผมพูดกับลูกค้าอย่างนี้ทุกครั้งนะที่มา ไม่ว่าลูกค้าคนนั้นจะ รถเก่าๆรถเศษเหล็กมานะ เราก็ต้องให้เกียรติเขา นะเราไม่รู้หรอกว่าเขา ทำมาหากินอะไร หรือมีตำแหน่งใหญ่แค่ไหนเราเราไม่รู้หรอกเราให้เกียรติความเป็นมนุษย์ นะ ในเมื่อท่านทำจนสุดทางแล้วทำไม่ได้ท่านต้องวิ่งมาหาช่างช่างเขาก็รู้ นะ เพราะสายนี้มันสายทำเองอยู่แล้วนะเพราะนั้น อ่าบอกเอาจอดรถอ๋อต้องจอดรถเลยเหรอ ยืน มึนสักพักหนึ่ง <laughs> ผมรู้แล้ว นะ ว่า จะไม่จอดรถนะก็บอกให้จอดรถก็เลยนัดไปนะก็คงไม่ทำหรอก นะ มาวันอังคารก็คงไม่ทำ เพราะว่าเรา อู่เราไม่เหมือนที่อื่นนะ ก็ฝากไว้นิดนึงเวลาท่านจะมีรถแล้วท่านจะไปติดต่องาน หรือให้ช่างเขาช่วยอะไรต่างๆนะ ไม่ต้องนอบน้อมอะไรมากหรอก ก็ศักดิ์ศรีข้าราชการมันมีอยู่ค้ำคออยู่ใช่ไหม คุณใช้ศักดิ์ศรีตัวนั้นน่ะไปกดหัวผู้ใต้บังคับบัญชาคุณ เขายอมอยู่แล้ว นะ ยังไงเขาก็ยอมในช่วงแรกๆแต่กดมากๆเดี๋ยวท่านก็โดน นะแต่ไม่ใช่ออกมาหาคนอื่นแล้วท่านจะต้อง คิดว่าท่านอยู่ในหน่วยงานท่านเหรอ นะ มัน มันเขาถึงมีระเบียบวินัยไว้ไงของราชการ นะนี่แหละ มันเป็นจุดบอด ที่ อ่า อ่า การทำมารยาทแบบนี้ก็จะไม่ได้รับสิ่งดีๆตอบแทนกลับเข้ามานะไม่ได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลอื่น ทีนี้ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองสินะมันไม่ใช่อาชีพตัวเองด้วยลำบาก ใช้คำว่าลำบาก นะ นะ <laughs> อ่าโอเคคุยต่อ อาการสะดุดนะ ก็ผมแทรกนิดนึงนะในรายวันเพราะว่าคนโทรมาหาผมก็เยอะช่างก็เยอะ ต้องแนะเยอะเลย แล้วก็ จะมาหลอกให้ผมทำอีกรายวันโหเยอะแยะมากมายนะ คือผม ไม่ได้แอคไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งทุกอย่างมันต้องมีกฎระเบียบที่ตัวอู่เขาตั้งไว้ นะว่าการซ่อมจะต้องเข้ามาเป็นเรื่องเป็นราว นะ เช็คไม่ทำก็มีค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆอันนี้เป็นธรรมเนียมของการซ่อม อย่าเที่ยวได้ไปหลอกเอาวิชาจากอู่เขาเขาไม่ให้ท่านหรอก มีผมที่เดียวเนี่ยที่ออกมาเผยแพร่เนี่ย นะคุณไปกดหัวเขาต่างจังหวัดยังไงเขาไม่เอาหรอกช่างมันเก๋า ช่างมันเก่งมันรู้ว่าใครมายังไงมันไม่มันไม่เอาหรอก นอกจากมันยอมก้มหัวให้อะก็คือมันไม่เก่ง มันอยากทำมันอยากได้เงินเขานั่นแหละ มันถึงรับรับมั่วไปเลยที่ผมบอกนะ ยังไงมันก็รับรับเห็นเป็นเงินเอารับหมดเออ ต้องไปหาแบบนั้น นะอ่ะโอเคทีนี้การเปลี่ยนหัวเทียนกับเปลี่ยนคอยก็ไม่ใช่ รถจะหายสะดุด อาการสะดุดคำว่าอาการสะดุดคือเร่งนะบุ๊บบุ๊บบุ๊บเหมือนน้ำมันไม่ลงเหมือนรถมันจะสั่นกระตุกกระตุกแล้วไม่มีแรงไป หรือเบิ้ลอยู่กับที่รอบเครื่องมันตึ๊ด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 แล้วก็ขึ้น ตึ๊ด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 ขึ้นวุ้น วุ้นนี่คือ เสียงนี้เลยวุ้นถ้าเครื่องปกติก็ วุ้น บึ้น วุ้น วุ้น บึ้น วุ้นท่านฟังเสียงท่อตรงนี้ไว้ก็ได้เปิดอ้าประตูคนขับไว้แล้วเบิ้ลเครื่องแล้วฟังเอียงหูฟัง มันดืดดืดดืด ดืดเห็นว่ารอบมันจะสั่นก่อนช่วงแรก เดินไม่เต็มสูบไม่ว่าจะเป็นเครื่องสี่สูบหกสูบ นะหรือสี่สูบเสียงเนี้ยใช้ได้ผล เป็นการดูเบื้องต้นของรถเรา สตาร์ทเครื่องอุ่น warm สักสามนาทีตอนเช้าแล้วลองเบิ้ลดูสิ ว่า จะเป็นอย่างที่เสียงแบบที่ผมบอกไหม ถ้าเป็นหาอาการสะดุด นะเวลารถเร่งออกตัวก็จะกำลังตกลงอืดลง แต่รถมันอาจจะไม่สั่นมากไงเพราะมันใส่เกียร์เข้าไปแล้ว นะ นะในรถเครื่องไม่เต็มสูบมันจะไม่สั่นมากหรอก นะแต่มันเดินแค่สามสูบ นะเหลืออีกสี่สูบเป็นเป็นให้หายไปเป็นให้หายถ้ารถมีสี่สูบนะ ก็รถเท่ากับออกตัวสามสูบ แล้วพอเร่งไปร้อนๆสักพักอ่าเดี๋ยวสี่สูบเต็มเงี้ย เดี๋ยวเดินครบอีกแล้วเดี๋ยวเดินไม่ครบนั่นคืออาการสะดุด นะเพราะฉะนั้น ประเด็นประเด็นแรกก็คือเช็คหัวเทียนก่อนถูกต้องแล้วเพราะมันเป็นอะไรที่ราคาถูกที่สุด ประเด็นที่สอง คอยจุดระเบิดตัวละหลายพันถ้าเป็นสี่ตัวก็เป็นหมื่นอันนี้ต้อง รอบคอบนิดหนึ่ง เพราะเงินมันหลักหมื่น ถ้าท่านไม่รู้เนี่ย ท่านจะเสียเงินไปหมื่นหกอย่างที่ผมบอก ในรถกลางเก่ากลางใหม่นะไม่ว่าเบนซ์หรือ บี เอ็ม นะแต่ถ้าท่านไปหาช่างเขาอาจจะเจอในเวลารวดเร็ว อ๋อคอยเสียตัวหนึ่งก็เปลี่ยนตัวหนึ่งไป ท่านก็จะได้ save ไปด้วย ในกรณีที่ท่าน save นะ เพราะส่วนมากคนที่จะคิดทำเองหรือดู ดี ไอ วาย หรือดู YouTube มาเยอะแล้วเนี่ย ก็จะ save ส่วนมากอ่ะจะไม่มีใครทุ่มทุนหรอกจะไปหาช่างก็โดนช่างหลอกจะไปอู่ใหญ่ก็เดี๋ยวมันจะทุบเอา คิดไปต่างๆนานาหรือไม่แต่ก่อนโดนช่างเนี่ยทุบมาแล้ว เข้าไปทีเรียกสองหมื่นสามหมื่น ก็เลยเข็ด นะแต่ไอ้ที่สองหมื่นสามหมื่นน่ะมันเป็นจริงไง เขาเลยจับเปลี่ยน นะแล้วก็มาดู YouTube อีกอ๋อมันสะดุดเปลี่ยนคอยตัวเดียวเองนี่หว่า สามพัน โอ้โหคอยแล้วไปเครื่องสะดุดมันเรียกสามหมื่น แม่งต้มกูแล้วไอ้นี่คนคิดแบบนี้ก็เยอะนะเพราะฉะนั้น เคสสะดุดมันต่างกัน นะ บางคันอาจจะกล่องเสียก็ได้ เปลี่ยนคอยสักร้อยตัวก็ไม่หายเขาก็ต้องไปซื้อกล่องมามือสองมาใส่แล้วก็โปรแกรมใหม่ ก็สองหมื่นกว่าบาทรวมค่าแรงก็สามหมื่นกว่า เห็นไหมเงินมันก็เลยเยอะขึ้น พอมาสะดุดรอบสองเอาสะดุด ไปให้ช่างอีกอู่นึงเช็คอ้าวมันเปลี่ยนคอยตัวเดียวเออหายคราวแล้วก็แบบนี้เนี่ย ก็เลยคิดว่าไอ้ช่างอู่แรกอะต้มตุ๋นเอานะนี่แหละ เพราะเราคิดไม่ได้เองเราไม่มีความรู้เราไม่มีไม่ได้เป็นช่างอาชีพเพราะนั้นผมต้องให้แยกแยะให้ออกว่าการเครื่องสะดุดเนี่ยต้องแก้แบบไหนเบื้องต้นหัวเทียน นะ อันดับที่สองก็คือคอย นะครับนะอ่ะพอดีเจ๊กุ๊กเรียกแล้วเดี๋ยวให้เทคเกอร์ขอจะขออภัยนะแป๊บนึง ขออภัยนะ ดีลูกชายนะ ตื่นแล้วเจ๊แล้วก็ แต่ก็เปิดเปิดประตูแม่แป๊บนึงลูก พอดีเจ๊กุ๊กออกแล้วเดี๋ยวผมต้องไปแล้วนะห้านาทีอ่ะ เขามาแล้วเขาต้องไปเลยครับเอ๊ะเจ๊กุ๊กก่อนนะฮะก็ อ่าสรุปเลยนะฮะ นะ อ่าถ้าเกิดกล่องกรณีกล่องไม่พังนะครับผมก็ให้ตัวหนึ่งนะคือตัวนี้ เซ็นเซอร์จุดระเบิดนะครับ อยู่ในเครื่องหกสูบอันนี้ เอ็ม ห้าสี่ เอ็ม ห้าสี่ เอ็ม ห้าสอง ตัวเดียวกัน หรือท่านจะขับเบนซ์ขับ บี เอ็ม ก็เหมือนกันรถกลางเก่ากลางใหม่ ปีมันได้แล้ว นะตัวเลขมันขึ้นสิบสองปีแล้วเพราะนั้นมีโอกาสที่ตัวนี้จะเสื่อมอันดับที่หนึ่ง นะส่งสัญญาณไม่เสถียร นะครับอันดับที่หนึ่งนะอันดับที่สอง อ่าด้านในเนี่ยครับ เมื่อพลาสติกเนี่ยมันจุ่มอยู่ในแข้งน้ำมันเครื่องเนี่ย นะมันโดนอุณหภูมิร้อนๆถ้ากระทำบ่อยๆหรือน้ำมันเครื่องเนี่ยกระเด็นมาโดนเนี่ยความร้อนมันจะ ติดอ่าความร้อนจะเกิดขึ้นกับตัวเซ็นเซอร์เนี่ย ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นพลาสติกพิเศษก็จริง นะแต่มันก็สิบกว่าปีมันทนได้แค่นี้นะมันก็จะร้าวปริแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะบวมออกมาอ่าท่านซูมดูนะบวม นะถ้าบวมน้อยน้ำมันเครื่องไม่เข้าก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันอ้าเยอะน้ำมันเครื่องเข้าไปมันก็จะจ่ายสัญญาณไม่เสถียรแล้ว ส่งสัญญาณไปให้กล่อง อี ซี ยู อ่ะ ไม่เต็มที่หรือผิด ผิดค่าไปเวลาส่งค่ากลับไปที่ อี ซี ยู นะครับก็จะผิดค่าไปนะเอาว่าไงลูกมาหา เอฟ ซี กันสวัสดีครับทีที่วันนี้ไปไหนนี่แต่งตัวสวยสวัสดีค่ะก่อนไปไหน ไปลอยอังคาร คุณตา นะอ่าโอเคโอเคอ่ะแม่มาแล้วนู่นนู่นรัสเซียมาแล้ว
อันนี้ได้ไหมกุญแจรถโฟล์คอะ
นะ กุญแจรถโฟกอ่าโอเคโอเคดูอ่ะ อ่ะ อ่าไปไปลูก อ่าโอเคนะครับสรุปว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้มีความสำคัญมากระวังจะตกม้าตายนะฮะ นะช่างก็เหมือนกัน หาแทบตายไปดูเปิดกล่องแล้วกล่องก็ไม่ช็อต นะอะไรก็ไม่ไม่เจอปัญหาสักที อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ นะอันนี้ใน บี เอ็ม เบนซ์ก็เหมือนกันถ้าล้าวเนี่ยผมเจอบ่อย ก็มีปัญหาเหมือนกัน นะครับเพราะนั้น ท่านไหนที่ชอบทำรถเองลองดูก็ได้เพราะนี่น็อตตัวเดียว ไขไขยากหน่อยแต่มันแค่น็อตตัวเดียวบางทีมันอยู่ลึกนะตัวหนึ่งก็อย่างของเทียบๆก็ สองถึงสามพัน บาท ของแท้ก็ ใกล้หมื่น นะของแท้ห้างเนี่ยใกล้หมื่นนะครับ เพราะว่ามันแข็งแรงและทนทานมากนะอยู่ได้เป็นสิบปีขึ้นไป แต่บางคันก็อยู่ได้สิบห้าปีนะ แล้วแต่เคสที่ท่านใช้ใช้เดินทางไกลบ่อยก็จะเร็วหน่อย นะอ่าเดี๋ยวผมต้องไปขึ้นรถแล้วนะก็ฝากไว้นิดนึงนะไฮไลท์ก็คือตัวนี้นั่นเอง นะอย่าเดินผิดทางอย่าเดินหลงทาง นะครับหากต้องการทำรถด้วยตัวเองไม่เชื่อใจคนอื่นไม่เชื่อใจช่างเลย ก็ยังมีทางเลือกให้ท่านอยู่ช่างอภิชัยก็เอามาเปิดให้ นะครับเพื่อให้ท่านเนี่ย ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาของท่านหรือเจตนาของท่าน ว่า ท่านเนี่ยต้องการทำรถเองนะบางทีมันอาจจะสำเร็จ แล้วก็ไม่ต้องพึ่งช่างอ้าวโอเคสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนอ่าอ่ามาสวยทั้งคู่เลยนะเนี่ยลูกสาวสองคนอ่ะสวัสดีค่ะก่อน พูดด้วยสวัสดีค่ะ พูดก่อน ไปป่ะ เออไปป่ะ อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวป้านั่งก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อนเร็วอาจจะปิดคลิปแล้วเร็วเดี๋ยวไปด้วยกันอ่าไปรีตาสู้ตาอ่ะสู้ตาย อ่ะโอเคโอเคอ่ะโอเคลูกอ่ะอ่ะ เดี๋ยวป้าคุย เอฟ ซี ก่อนนะ อ่ะไปแล้วไปแล้วนาทีนึงไปไปรอที่รถเลยลูกไป ก็เดี๋ยวผมต้องไปแล้วนะฮะ ก็จะเดินทางแล้วนะเดี๋ยวจะช้านะฮะ ต้องไปรับเนนด้วย นะชัยนาทนะแล้วก็วนกลับไปสัตหีบนะนะก็ เตรียมรถตู้พร้อมแล้วนะครับ ล่าสุดก็เปลี่ยนออกซิเจนเซนเซอร์ไปสองเส้น ถ่ายน้ำมันเครื่องนะ แล้วก็ล่าสุดชิ้นสุดท้ายคือวาล์วมอส นะวาล์วมอสก็คือไอน้ำมันนะเปิดไอน้ำมัน นะไอน้ำมันที่มาจากถังน้ำมันน่ะ ก็จะถูกดูดเข้าไปใน คอยดี นะเพื่อเข้าไปเผา ใหม่จุดระเบิดใหม่ นะก็คือดักไอตัวดักไอนั่นเองหรือดูดไอนั่นเองก็คือวาล์วมอสนะครับที่มันจะออกจาก ถัง charcoal มานะครับไอไอน้ำมันจะวิ่งเข้าไปในถัง charcoal ก่อน แล้วก็ถัง charcoal ก็ต้องคาย คายออกมานะไอไอตัวนี้ที่มันหลงเหลืออยู่เนี่ยกลิ่นน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมันก็จะถูกวาล์วมอสเนี่ย เปิด นะให้ดูดเข้าไปในเครื่องยนต์อีกครั้งหนึ่งนะ กลิ่นน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะไม่เกิดขึ้นเวลาเราเดินรอบรถ นะก็คือ เปลี่ยนออกซิเจนเซนเซอร์สองเส้นแล้วก็วิ่งขึ้นนะวิ่งลื่นขึ้นการจ่ายน้ำมันดีขึ้นนะเพราะผมทำตามโค้ด ในเมื่อไฟโชว์ นะหรือมีคอมจับได้ว่ามีความผิดปกติของเซ็นเซอร์เราต้องเปลี่ยนทันที ไม่เอาไว้ นะคือเป็นตัวหนึ่งเราต้องรีบทำเลยนะการใช้รถอย่างถูกวิธีอย่าปล่อยให้มันเรื้อรัง นะมันจะเป็นผลร้ายกับเรา เดี๋ยวครั้งต่อไปมันจะสี่ห้าพันไม่อยู่แล้วซ่อมทีสี่หมื่นหกหมื่นเลย นะใช้เงินเยอะนะโอเคครับก็หวังว่าท่านคงมีความรู้ไปกับตัวนี้ Crank Sensor นะหรือ ซี เค พี นะเป็นตัวจับรอบของข้อเหวี่ยง จับรอบเพลาข้อเหวี่ยงนั่นเอง นะว่าหมุนไป กี่รอบ นะ หมุนครบหนึ่งรอบมันก็จับสัญญาณ นะจับรอบแล้วก็ส่งสัญญาณนี้เข้ากล่อง อี ซี ยู กล่อง อี ซี ยู ก็ประมวลผลการจ่ายไฟจุดระเบิดที่เขี้ยวเทียน อ่ะเจกุ้งมาแล้วก็คงมีเท่านี้นะฮะตัวนี้นะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะฮะท่านไหนที่ มีปัญหาเรื่องอาการสะดุดนะครับแล้วแก้ไม่ตกนะฮะก็ลองดู อาจจะเป็นทางเลือกนะแล้วก็เป็นข้อมูล ที่ ค่อนข้าง อ่าเป็นข้อเท็จจริง นะครับเพราะว่าในในหมู่ช่างนะฮะหรือ ต่างๆนะครับ นะที่เขาไล่อาการพวกนี้นะครับ เขาก็จะมาดูแถวๆนี้แหละ นะเพราะว่ามันเป็นตัวที่คิดไม่ถึงนะครับหรือ อ่า เป็นตัวที่ ถอดยาก นะการทำก็เลยถูกยกเว้นเพราะนั้นมันก็เลยหาอาการไม่เจอสักที นะก็จริงๆแล้วมันเป็นอ่าน็อตแค่น็อตตัวเดียว นะฮะ น่าจะกุ๊กมองหน้าอ่าเดี๋ยวผมต้องไปก่อนนะก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จกับการใช้รถแล้วมีข้อมูลดีๆผมนำจะนำมาบอกทุกเช้า นะครับแต่สิ่งที่ผมพูดสอดแทรกก็เกี่ยวกับรถยนต์นะครับก็ขออย่าให้เพิ่งอย่าติดลบ นะไหนๆเป็น เอฟ ซี กันแล้วก็ฟังในทุกแง่ทุกมุมไป นะครับผมอาจจะ พูดนอกเรื่องของ การซ่อมบ้าง ก็ มันเป็นส่วนประกอบนะฮะท่านจะได้ไม่เบื่อมากจะได้มีองค์ประกอบรวมไป เพื่อมันเกิดประโยชน์ในคำพูดของผมท่านก็นำไปใช้เกิดประโยชน์ได้ เพราะมันอยู่ในชีวิตจริง นะผมจะนำชีวิตจริงมาบอก ผมจะไม่ได้นำความคิดเห็น ลวงโลกส่วนตัว นั่งหมกมุ่นอยู่ใน ในความรู้ตัวเองและเอามาบอกท่านไม่ใช่มันคือรายละเอียดรายวัน และโลก คนบนโลกเนี่ยกำลังเผชิญอยู่ นะ ผมจึงนำมาบอกท่านนะก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ก็เราก็จะไปทานอาหารกัน วันเกิดไปเดี๋ยวถ่ายที่เรือมาให้ดูว่าไปลอยอังคาร เป็นช่วงสั้นๆนะอาจจะพูดไปด้วยหรือแต่ผมจะลงคลิปเรียวอยู่แล้วนะก็ตามไปดูใน Facebook ก็ได้หรือคลิปเรียว นะเพราะตอนนี้ผมก็ลงคลิป เรียวอยู่ นะช่วงสั้นๆอะไรเงี้ยนะลองเข้าไปดูครับพิมพ์ อภิชัยนะฮะ แล้วก็ โลกุตระภูมินะนามสกุลโลกุตระภูมินั่นแหละครับ ชื่อผมก็จะอยู่ใน Facebook นะก็จะเห็นว่าทำอะไรไปบ้างส่วนตัวอู่ก็ Facebook ก็พิมพ์ว่าอู่อภิชัยออโต้ลพบุรี นะหรือช่างปื๊ดลพบุรีก็ได้ก็ขึ้น Facebook นะ เข้าไปดูใน Facebook ก็ได้ผมซ่อมรถอะไรบ้าง นะ ก็ การลงทิ้งช่วงนั่นแหละช่วงนี้ก็มาถ่ายใน YouTube เนี่ยนะ Facebook ก็น้อยนะ แต่ก็มีให้เห็นอยู่นะครับว่าผมซ่อมรถแนวไหน และอะไรบ้าง นะรถอะไรบ้างโอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ หัวพิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนครับขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันหยุดวันอาทิตย์ เดินทางปลอดภัย แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตามอัตภาพ พูดคุยกันในรถกับ แฟนท่านกับลูกท่าน นะใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุด นะครับ แล้วก็เดินทางให้ปลอดภัยที่สุด ระวังรถแข่งมานะฮะรถมันแข่งกันมานะปิกอัพหรือเก๋งก็แล้วแต่นะครับให้มองกระจกข้างกระจกหลังไว้นะก็จะ
รอคุณอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
จบ อ่าโอเคโอเคเจอกบนแหละเจอใหม่คลิปหน้าครับอู่อภิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ เจ๊กุ๊กบ่นเนี่ย เนี่ยขนาดบ่นนั้นเนี่ยยังเนี่ยกวาดบ้านอยู่เลยแล้วมาบ่นเขาอ่ะ
ก็รอคุณไง
อ่าเนี่ยอ่ะ เอฟ ซีเอฟ
เร็ว
ซีดูเนี่ย
ต้องแวะซื้อของอีก
บ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อยสิ
เอาอัดอยู่เหรอโอ้โห
อัดอยู่อ่าอ่าบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อย บ๊ายบายเจอกันที่ไหนวันนี้เอ่ย
สตีปะ
อ่ะเจอกันที่ไหน
ไปวัดก่อนไปรับเนนก่อนแล้วก็ไปไปไหนนะไปไหนอีก
ไปรับเนน อ่า รับเนนที่ชัยนาทนะสิงห์บุรีชัยนาท
ไปดิไปแล้วแล้ว
อ่าโอเคโอเค อ่าเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ นู่นครับไทเกอร์เตรียมรถแล้วรถตู้อ่ะถ่ายให้ดู ปุ๊บนู่นจอดอยู่นู่น ไทเกอร์เดินดูแลอยู่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ